ครึ่ง ครึ่งปีวันนี้ผ่านไปแล้วครึ่งเกือบจะครึ่งปี ญาติโยมก็ ยังมาอยู่เรื่อย วันเปลี่ยนไปโยมก็เปลี่ยนไปบ้าง วันคืนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป แต่มาดูญาติโยมแล้วก็มากันจากหลายที่ในบางคนก็อยู่ สมุทรปราการบางคนก็ในกรุงเทพ จากนนทบุรีก็มีจากต่างจังหวัดก็มี ในการที่เรา เดินทางมาถึงวัดศรีรัตนธรรมารามได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยศรัทธาอาศัยความเสียสละ เสียสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ต่างๆเป็นสิ่งที่น่า อนุโมทนา นี่เราก็ควรที่จะ ฝึกฝึกตั้งคำถาม เช่นว่า เรามาวัด เราเอาอะไรมา แล้วเรากลับไป เราอะไรไป นี่การที่เรามาปุ๊บเราอาจจะดูว่าอันนี้เราเอาข้าวมาเอากับข้าวมาถวายพระคุณเจ้า แต่ว่าเราก็ต้องดูไปว่าที่เราเอามาจริงๆก็คือว่าเราอาศัยบุญ มา อาศัยบุญได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เรียกได้ว่าเราได้สิ่งที่มีค่า เรียกว่าได้ต้นทุน เหมือนกับว่าเรามี เพชร มีอัญมณีอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้ คือเพชรเนี่ยถ้ามันอยู่ตามพื้น คนไม่รู้ดูไปมันก็เหมือนกับหินเหมือนกับก้อนกรวด แต่ถ้าคนที่รู้เขาก็เอามา มาดูมาเจรไน มาเจรไนแล้วมันก็เกิดเป็นความงดงามขึ้นมา อย่างวัดศรีรัตนธรรมาราม ก่อนนี้ญาติโยมก็คงจะทราบกันว่าเป็นเป็นบ่อปลา ก็เรียกได้ว่า พอ โยมชูชาติโยมนภาพรก็ได้เอา ที่ดินน้อมถวายแด่พระอาจารย์หลวงพ่อเพื่อสร้างเป็น วัดขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นการเจียระไนที่ดิน คือทำสิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้มันพัฒนาขึ้นมา ในชีวิตของเราเนี่ยก็มีสิ่งที่มีค่าอยู่ก็คือจิตใจ ถ้าจิตใจไม่อยู่ในร่างกายนี้แล้ว ร่างกายนี้ก็หมดเรียกว่าหมดสภาพ ก็ต้องแตกสลายไปตาม ตามกาลเวลา นี่สิ่งที่มีคุณค่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นำมาพัฒนา มันก็เกิดความ เสียโอกาส ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าทำไปในทิศทางที่ไม่ดี มันก็เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ อย่างที่ดินถ้าปล่อยให้มันรกร้าง หรือปล่อยให้มันเป็นบ่อปลาตามเดิม มันก็คงจะมีประโยชน์อยู่แค่นั้น ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าไม่ดูแลไม่รักษาก็อาจจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุมได้ อย่างนี้เป็นต้น ในจิตใจของเรา ถ้าเราไม่รู้ว่า มันมีค่า แล้วมันก็เรามีเวลาจำกัด เราไม่เจรไนให้ดี สิ่งที่มีค่า เหมือนกับมีเพชรมีพลอย แต่ถ้าช่างเจรไนนี่เจรไนไม่เป็น ของที่มีค่ามันก็เสียของ นั้น หลวงพ่อท่านจึงบอกว่าเมื่อมนุษย์เราเกิดมาในสิ่งที่มีติดตัวมาด้วยก็คือความสามารถ และก็ความเป็นเลิศ ความสามารถก็คือเราทุกคนนี่ก็สามารถพัฒนาได้ แล้วก็ทำให้ดีให้เลิศได้ นี่ในการ ฝึกหัดพัฒนานี่มันก็จะต้องมีกระบวนการ เราก็ต้อง ฝึกต้องยอม บางอย่างเรารู้สึกว่ามันยากมันขัด แต่ถ้าเราไม่พยายามฝึกหัดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ อย่างคนที่เขาจะเป็นหมอ เขาก็ต้องไปเรียนเกี่ยวกับเรื่อง กายภาพไปเรียนเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆทางการแพทย์ ถ้าเกิดว่าคนหนึ่ง ไปเข้าห้องเรียนแล้วก็เห็นว่าเอ้าที่บ้านฉันก็ไม่เคยใช้เครื่องมืออย่างนี้ไม่ถนัดแล้วก็ไม่ใช้ไม่ฝึก คนนั้นก็จะเป็นหมอขึ้นมาไม่ได้ ในการประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกัน พุทธองค์หรือครูบาอาจารย์ท่านก็ได้วางแนวทางเอาไว้ ว่าให้เดินอย่างนี้ให้นั่งอย่างนี้ ให้นึกอย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้มีความต่อเนื่อง แต่ถ้าเราไม่ทำตามเราก็ว่าทำไปมันก็เหมือนกับไม่เห็นผล ไม่เห็นผลก็หยุดทำหยุดทำ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้รับผล อย่างช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาก็ไม่สบายก็ต้องฉันยา ทีนี้ยามันก็มีหลายประเภทนะก็ฉันตามอาการอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้ออันนี้เป็นยาแก้ภูมิแพ้ ยามันก็เม็ดเล็กๆเม็ดเดียว ฉันทีหนึ่งก็แค่ เวลาเดียวบางตัวก็สองเวลาเช้าเย็น ฉันก็เพียงแค่ไม่เกินห้าวินาทีก็ก็ฉันหมดแล้วยา ถ้าเรามองว่าโอ้ยฉันแค่นี้กินแค่นี้มันจะไปหายอะไร ก็ต้องกินเยอะๆเยอะๆอ่ะมันก็เกินพอดีมันก็อันตราย แต่ถ้าเราดูเอามันมันเล็กๆแค่นี้ กินไปแล้วก็ยังไม่เห็นผลมากมายก็หยุดกินก็ไม่หายอีก ยิ่งยาบางประเภทเนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อ มันก็ต้องมีเรียกว่ามีโดสมีจำนวนที่ เพียงพอต่อความต้องการไม่เช่นนั้นโรคต่างๆมันก็ดื้อยา นี่การประพฤติปฏิบัติเหมือนกันหลวงพ่อท่านก็วางไว้แม้อย่างเรียกว่าอย่างเบื้องต้นที่สุดเนี่ยท่านก็ว่าให้เราทำวิธีสาสมาธิเนี่ยวิธีสาสมาธิคือการทำสมาธินี่ห้านาที สามเวลาในวันหนึ่งวันหนึ่ง เราเรียกว่าเก็บสะสมพลังจิต มันก็เหมือนเรารับประทานยารับประทานยา เข้าไปแม้มันจะเป็นแค่ช่วงเสี้ยววินาที แต่ว่า พอเรารับประทานไปแล้วเนี่ยยามันก็ให้ผลเป็น อัตโนมัติมันก็เข้าไปทำกระบวนการต่างๆทำให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ นี่จิตของเราที่ฝึกดีแล้วเนี่ย มันก็จะไป พัฒนาในตัวมันเอง ค่อยเป็นไปเป็นไปทีละลำดับ เหมือนกับเรา เราปลูกต้นไม้ บางวัน มันก็เหมือนกับว่ามันไม่ต่างจากวันก่อนๆแต่ว่า จริงๆทุกวันทุกวันนี้มันมีมีความเปลี่ยนแปลง อย่างช่วงเด็กๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กเล็กๆเนี่ย โตขึ้นโตขึ้นเร็วปีหนึ่งสองปีเอาเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนพูดได้แล้วเดินได้แล้ว เอาโตขึ้นแล้วโตขึ้นแล้วแต่พอมาถึงช่วงระยะหนึ่งเนี่ยมันจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ยาก แต่จริงๆแล้วทุกขณะมันก็เปลี่ยนแปลง หลวงพ่อท่านจึงบอกว่าเหมือนกับการรับประทานอาหาร เราโตกันมานั่งอยู่ในศาลานี่เรากินไปแล้วกี่อิ่มหนึ่งร้อยอิ่มไหมไม่ใช่ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าวัน วันหนึ่งเรากินสองมื้อสามมื้อก็คูณเข้าไปไม่รู้กี่อิ่มจนกว่าเราจะโต แต่ถ้าเราอิ่มอิ่มแล้วเราก็พยายามฝืนที่จะรับประทานเข้าไปอีกเข้าไปอีก นี่มันก็เกิดความไม่พอดีก็ทำให้เกิด อันตรายเกิดโรคเกิดภัยขึ้นมาเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆจึงต้องคำนึงถึงเรื่องของความพอดีเป็นหลัก เราก็ตั้งว่าเท่าไหร่จึงจะพอดี นี่ อะไรจะพอดีเราก็ต้องรู้ว่าพอดีกับอะไร เราก็ต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายเช่นว่า เรารับประทานเท่าไหร่จึงจะพอดีเราก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายของการรับประทานอาหารจริงๆคืออะไร รับประทานนี้ไม่ใช่เราเอาความอร่อยอร่อย ไม่ใช่เราเอาความ อิ่มแต่เรากินเพื่อที่จะบำบัด ทุกขเวทนาทางกายทำให้ร่างกายนี้เป็นไปได้เมื่อเราเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการรับประทานอาหารว่าเราไม่ได้กินเพื่อเล่นเพื่อสนุกเพื่อมัวเมา แต่เรา เพื่อดำรงชีวิตและใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์เราก็จะรู้ว่า เราจะกินในปริมาณเท่าไหร่คุณภาพสารอาหารอย่างไร นี่อย่างที่ได้พูดไปเบื้องต้นว่าญาติโยมมาที่วัดก็อาศัยเรื่องของความเสียสละ นี้การที่เราจะเสียสละอะไรได้เนี่ยเราก็ต้องมีสิ่ง ที่เราจะเสียสละ อะไรมั่งอยู่ในตัวของเราอยู่ในใจของเรา มันก็มีสิ่งที่ดีบ้างสิ่งที่ไม่ดีบ้าง นี่การที่เราเอามาเสียสละแบ่งปันกัน เรียกว่าเราก็ต้องเอาของที่ดีนี่มาสละให้แก่กันอย่างญาติโยมเอาของมาทำบุญใส่บาตรบางทีก็เอาอาหารมาฝากเพื่อน อย่างที่เรามาวัดด้วยกันก็เรียกได้ว่าเราเอาของที่ดีมาแบ่งปันกันเอาใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคำพูดคำจาที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเรียกว่าเอาของดีมาแบ่งปันกัน นี้มันก็เป็นธรรมดาที่ว่าเมื่อเรายังเป็น คนที่ฝึกหัดอยู่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ต้องมีความผิดพลาดทางกายทางวาจาแม้กระทั่งทางใจบ้าง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่เศร้าหมอง ในสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องสละ แต่สละเราไม่ได้ว่าสละให้คนอื่น สิ่งไม่ดีนี่เราต้องสละไปเลยทิ้งไปเลยไม่ต้องมีผู้รับ อย่าให้มันเกิดมีในกายในวาจาในใจของเรา ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วเรา เราทำมันเนี่ย เราทั้งๆที่รู้ว่าไม่ดีทำไมเราจึงทำเพราะว่าเราขาดพลังจิต เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีกำลังเวลาที่เราเผชิญในสถานการณ์ที่เรียกว่ามันเป็น จุดคับขัน อย่างหลวงพ่อท่านจะใช้คำว่าจุดยุทธภูมิ จุดยุทธภูมิของญาติโยมเหมือนกับว่าสนามรบก็คือในชีวิตประจำวัน สตินี่จะเป็นตัวเตือนขึ้นมาว่าสิ่งไหน ควรสิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสตินี่จะเป็นตัวเตือนขึ้นมาแต่พอสติเตือนขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าพลังจิตของเรานี้ไม่มีความเข้มแข็งที่เพียงพอ ต่อให้เตือนขึ้นมา เราก็หักห้ามใจไม่ได้ เรียกว่าเหมือนกับว่ารถไม่มีเบรก รถไม่มีเบรกก็อันตราย นั้น ก็อยากจะ ให้กำลังใจญาติโยมในการที่เราประพฤติปฏิบัติ มันก็บางอย่างมันเห็นผลได้เร็วบางอย่างมันก็เห็นผลได้ช้าแต่ว่ามันไม่ไร้ผล ก็ให้เราตั้งใจ นี้ ชีวิตของเราที่ล่วงไปล่วงไปวันคืนที่ผ่านมาอายุที่เพิ่มขึ้นคือวันคืนที่เราเสียไปเนี่ย วันหนึ่งมันก็จะไปถึงจุดจบไปถึงที่สิ้นสุด นี่เมื่อเราถึงจุดจบถึงที่สิ้นสุดแล้ว เราถามตัวเองว่าเราเอาอะไรไปได้ สิ่งที่เราจะเอาไป อย่างวัดศรีหลวงพ่อก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มผู้ เรียกว่าบุกเบิกตั้งแต่ยังเป็น ป่าเป็นบ่อน้ำ พอท่านละสังขารไปท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วย ในสิ่งที่เป็นเรื่องของทรัพย์สินวัตถุ วันนี้สุดท้ายก็จะฝาก ข้อคิดไว้ว่า สมบัติ สมบัติที่ค้างโลก ทำไมเราทำได้ทั้งวันทั้งคืน ในสมบัติที่ติดตัวไปทำไมแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามสิบนาทีห้านาทีสิบนาที ทำไมเราทำไม่ได้ นั้นเมื่อเรารู้ว่าสิ่งไหนมีค่าแก่ชีวิตเราจริงๆจะรู้ว่ามีค่าได้เราก็ต้องกลับมามองถ้าเราไม่มองเราก็ไม่รู้จักคุณค่า เราจะมารู้อีกทีก็ตอนที่เรา เสียไป หลายๆคนเสียเสียเสียของไปก็จึง เห็นว่าเออสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าโอ้เราน่าจะดูแลเราน่าจะรักษาไว้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยม ทุกท่าน ให้ตั้งอยู่ในความ ไม่ประมาทระลึกว่าวันคืนที่ล่วงไปในชีวิต มันไม่แน่ไม่นอนก็ให้ตั้งใจในการละบาปบำเพ็ญกุศลให้ชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดยิ่งขึ้นไปขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สา
สา ธ
ธุ
ุ